แม่ของมันนะครับ กลุ่มแม่ของมัน
กลุ่มนี้ป่ะ
ครับกลุ่มแม่ของมันอีกหน่อยก็ ไม่นานก็กลุ่มลูกจะออกมา
ออกมาแรกๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มแม่ของค้างคาวนะครับ แม่จะต้องออกมาก่อนครับว่าเขาออกมาแล้วมีความปลอดภัยหรือไม่ อีกสักพักก็จะ พวกลูกๆครับตามออกมาครับ ค้างคาวที่ถ้ำผายาที่วัดถ้ำผายาแห่งนี้นะครับต้องถือว่า มีจำนวนมากครับเป็นล้านๆตัว ที่สำคัญที่สุดนะครับที่นี่นะครับชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์ ไว้นะครับ และค้างคาวที่นี่นะครับเป็นค้างคาวที่ ไม่ไปทำความเสียหายพืชไร่ให้กับชาวไร่นะครับเพราะว่าค้างคาวที่นี่นะครับเป็นค้างคาวที่ กินแมลงนะครับ จึง ไม่ได้เป็นศัตรูกับคนนะครับ เขาเลยอยู่อย่าง มีความสุขนะครับ แต่ถ้าสังเกตนะครับว่าค้างคาวเนี่ยเราจะเห็นเขาได้เฉพาะในช่วงที่เขาออกจากปากถ้ำประมาณห้าโมงเย็นนะครับ พอช่วงเช้าหรือใกล้สว่างนะครับค้างคาวก็จะ บินเข้าปากถ้ำนะครับแต่ว่า ในช่วงที่เขาเข้าปากถ้ำนั้นจะไม่
เริ่ม ตีสี่ ตีสี่ครึ่งเข้ามา
มีจำนวน เยอะนะครับเพราะว่าฝูงต่างๆที่บินเข้ามานะครับมันก็จะ ทยอยกันเข้ามาไม่เหมือนในช่วงที่เขาออกมานะครับ ดูนะครับ ค้างคาวที่เราเห็นนะครับจะบินออก จากฝูงนะครับ เท่าที่เรารับทราบก็คือเป็นค้างคาวที่สังเกตการนะครับ ว่าเขาออกมาแล้วเขาจะมีความปลอดภัยหรือไม่นะครับ แต่ก็มีบ้างครับค้างคาวที่บินออกมาเป็นฝูงเป็นล้านๆตัวนะครับ บางครั้งก็ มีอุบัติเหตุก็คือชนกันหล่นลงมาในพื้นดินนะครับก็มีบ้างครับ
เดี๋ยวกันปะเนี่ย เป็นท้องฟ้าเลยเนี่ย ทยอยออกแต่ว่า
ครับครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม